นี่ก็อบอุ่นค่ะแล้วก็สนุกดีที่แบบได้มาเจอทุกคนแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบไหนที่ได้ลองทําอะไรแบบนี้ครั้งแรกเลยค่ไปที่ไหนมาบ้างไปที่ไหนมาบ้างไปหมอชิดสองมาแล้วก็สถานีกลางบางซื่อค่ะนี่ที่ที่สองคน,คนที่หมอชิดเป็นยังไงบ้างก็น่ารักค่ะแล้วก็คนเยอะมากๆาเพราะว่าทุกคนเริ่มเดินทางแบบกลับบ้านเราก็ได้มีโอกาสแบบไปแจกของซองกันนะะ้ำกัน ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็เป็นการแจกแบบว่าของขันให้แบบทุกคนครั้งแรกด้วยในแบบว่าช่วงสงการนี้ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่เจอทุกคนแล้วก็เหมือนได้เจอแบบแฟนละครด้วยที่แบบบางคนเขาไม่มีโอกาสได้มาหาอะไรเงรี้ยก็แบบมาหาทันทีเลยสงการ อยู่บ้านค่ะไม่ได้ทำงานแล้วก็ให้เวลาครอบครัวค่ะไปกินข้าวครอบครักนนวก็ถือว่าดีค่ะดีมากๆแล้วก็ทุกคนบอกว่าให้การต้อนรับอบอ่นม,มากๆไปไหนก็คือทุกคนเรียกว่าแบบนับดาวอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ละครก็กำลังเข้มข้นเลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะตอนถึงตอนจนค่ะ ก็เชื่นใจแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆนักสแสดงเหมือนกันว่าแบบเออเป็นยังไงฟีดแบ็ของแต่ละคนอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ happy แฮปปี้ค่ะเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เรื่องนี้คือถ่ายนานมากแตกต่างอยู่ค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มีความโตขึ้นแล้วก็มีความนิ่งขึ้น ด้วยความที่แบบโตมา Trump, ลำพาก็ต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เป็นเสาหลักให้ครอบครัวก็จะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งแล้วก็โตเริ่มงานกับเริ่มงานกับริวก็สนุกค่ะเป็นอะไรใหม่ๆเป็นเคมีใหม่ๆแล้วก็เป็นการทํางานที่แบบว่าเหมือนได้เจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนโวมงาน เคมีใหม่ๆการทำงานใหม่ๆครั้งแรกด้วย <Okay. S 1> เรื่องแรกที่เล่นกับริวค่ะจริงๆเคยเล่นกับริวก็รักเอ้ยรักแค่เกิดกอดแต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนเจอกันแค่แบบซีนสองซีนก็ดีใจที่มันออกมาดีค่ะเพราะว่าตอนถ่ายเราถ่ายแบบลายเทคมากกว่าจะแบบได้แต่ละซีนอะไรเงี้ยซึ่งเราปรับตัวจูนเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่า ด้วยพื้นฐานคาแรคเตอร์บางคนก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเหมือนตัวละครมากเลยนะดีใจที่แบบออกมาดีใช่น้องฟ้าน้องสาวค่ะก็แฮปปี้แฮปปี้มากๆคือน้องน้ำฟ้าเป็นคนที่เก่งแล้วก็น้องมีความสามาแล้วน้องตั้งใจแล้วเราแบบรู้สึกแฮปปี้ที่เราเวลาทํางานเราแบบตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอย,อยู่แล้วแล้วพอเราได้เจอคนที่แบบทํางานแล้วก็ทํากันบ้านมามันก็เลยแบบ เรื่องก็เข้มข้นเหมือน,นเข้มข้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็จะมีเรื่องการสืบสวนสอบสวนขึ้นมาเรื่องของคุณอารันแล้วก็มีเรื่องของความรักทั้งเส้นเรื่องของปทัทมีของนับดาวของคิมหัางแล้วก็น้ำ้า ตามด้วยนะคะเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวดาวะค่ะก็เจา้านักขั้นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะเจอก,กันที่ช่องสามค่ะสิบสีบ้าส่งการใช่สิบสี่สิบห้าตีส่งการก็ถ้าใครเล่นน้ำส่งการเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมกลับมาดูละครนะคะปวยพรส่งการก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะมีความสุขมากๆนะคะโอเคเนาะขอบคุณครั